มาแล้วครับ นี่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 คือกล้องติดรถยนต์รุ่นใหม่ครับ ที่มี WiFi ในตัวใช้งานง่ายครับ สามารถดูภาพโหลดภาพผ่านมือถือได้เลยครับ และยังไม่พอครับ ตัวนี้เขาทำมาใหม่ครับ เอาคุณดูชัดไหมครับ
โอ้โหชัดครับชัดครับ
โอ้โห ชัดมากครับ ตัวนี้สวยด้วยไร้จอดีไซน์สวยครับ บอกเลยว่าไม่มีแสงแยงตาอีกต่อไปครับ และบอกเลยครับตัวนี้น้ำหนักเบามากครับ ปกติกล้องเก่าๆทั่วไปเนี่ยมันจะต้องติดกับกระจกมองหลังใช่ไหมครับ แล้วมันจะหนาและหนัก เวลาติดเนี่ยมันจะหักลงมา ตัวนี้ไม่ต้องครับ สามารถติดกับกระจกได้เลย ไร้จอใช้แสงไม่แยงตาครับ แล้วก็ชัดกว่าเดิมคัดสรรเพื่อคนไทยครับ และไม่พอครับ ตัวนี้เขายังคงคอนเซปต์เดิม คือเมนูภาษาไทย ตั้งค่าง่ายมาก เมนูภาษาไทย ฟังก์ชันภาษาไทย เหมาะแก่คนไทยอย่างเรามาก ติดตั้งโดยไม่ต้องงอช่าง สตาร์ทปุ๊บก็ใช้งานได้ทันที และยังไม่พอครับ เลนส์นี่เป็นเลนส์กระจกครับ มันดียังไงครับ ข้อดีของมันก็คือ มันจะคม ชัดกว่าพวกเลนส์ทั่วไป ภาพจะชัดจะเคลียร์กว่า ตัวเลขเป็นตัวเลข ตัวอักษรเป็นตัวอักษร รับรองคุณติดตัวนี้ไปภาพชัดแน่นอน
แน่นอน
โยนกล้องเก่าๆทิ้งไปได้เลยครับ คุณสังเกตไหมกล้องเก่าๆเนี่ยมันจะชอบมีจอ แล้วมันจะชอบอยู่ด้านขวา ปี สองพันยี่สิบสาม เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ครับ ไร้จอไม่มีแสงแยงตา ตอบโจทย์คนเจอปัญหาแสงแยงตาแน่นอนครับ
แน่นอน
กระทัดรัดกว่ากล้องธรรมดาทั่วไปถึง สาม เท่า ติดตั้งได้อย่างเรียบเนียนไปกับกระจก ดูดีไม่มีแสงแยงตา และที่สำคัญนะครับ เจ้าตัวนี้ยังมี WiFi ในตัว คุณสามารถดูภาพผ่านแอปได้แบบเรียลไทม์เลยครับ คือภาพที่บันทึกเนี่ยกับภาพที่จอมันจะตรงกันแบบเป๊ะๆ ถ้าคุณอยากดูก็แค่เปิดแอปแบบนี้ครับ เชื่อมต่อง่ายๆ จะตัวเลข จะตัวอักษร จะป้ายทะเบียน ก็เห็นชัดหมดครับ และตัวนี้สามารถปรับหมุนเลนได้ คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าภาพมันจะเงยจะปรับไม่ได้ ตัวนี้มันสามารถปรับหมุนเลนได้แบบง่าย ๆ แบบนี้ พร้อมให้เลนกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา มองเห็นครบถนนถึง หก เลน เห็นทั่วถึงไม่มีมุมบอด และข้อดีของการปรับภาพได้ครับ คือมันสามารถเห็นภาพในรถได้เลยครับ แบบนี้เลย เชื่อมต่อง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็น iPhone Android เชื่อมได้หมด สามารถดูภาพย้อนหลังผ่านแอปได้ด้วย คุณจะดูภาพรถชน ผัวคุณไปไหน ดูได้หมดเลยครับ การติดตั้งก็ง่ายมากๆ คุณสามารถทำได้เองโดยไม่ต้องงอช่าง เพียง หนึ่ง เสียบ memory card และติดเข้ากับกระจกเดิม สอง เสียบสายชาร์จกล้องหน้า สาม ต่อไฟกับที่จุดบุหรี่ เพียงเท่านี้ก็ใช้งานได้ทันที มีหลักฐานตลอดเวลาเลยครับ และที่ว้าวมากๆครับ คือตัวนี้มีฟังก์ชันวนลูป คุณไม่ต้องมานั่งลบไฟล์ให้เสียเวลา ใส่เมมเข้าไป บันทึกวนซ้ำ auto ลบของเก่า บันทึกของใหม่ ไม่ต้องกลัวเมมเต็ม ไม่ต้องมานั่งลบไฟล์ให้เสียเวลา ปกติครับกล้องตัวนี้ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ผมจัดให้ไปเลย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟังไม่ผิดครับ เอาไปในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันสินค้า หนึ่ง ปีเต็ม เสียเปลี่ยนใหม่ สินค้ามีปัญหาส่งเคลมผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านคุณได้เลย พร้อมทีมงานอธิบายการติดตั้งทุกขั้นตอน ของไทย ศูนย์ไทย เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทย คนไหนจะสั่งจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม